วิชาการงานอาชีพ ป สอง เนื้อหาวันนี้ อุปกรณ์และเครื่องมือช่าง หนึ่ง กรรไกร กรรไกรใช้สำหรับตัดกระดาษ สอง มีดคัตเตอร์ มีดคัตเตอร์ใช้สำหรับกรีดกระดาษ สาม เลื่อย เลื่อยมีหลากหลายชนิด เลื่อยลันตา เลื่อยคันธนู เลื่อยไฟฟ้า ใช้สำหรับเลื่อยไม้ สี่ เลื่อยฉลุ เลื่อยฉลุ ใช้สำหรับเลื่อยไม้ที่มีขนาดบางๆ เหมาะกับการทำลวดลายต่างๆ ห้า สว่าน สว่านใช้สำหรับเจาะไม้ เหล็ก ปูน หก ขวาน ขวานใช้สำหรับผ่าฟืน เจ็ด ค้อน ค้อนใช้สำหรับตอกตะปู แปด ตะปู ตะปูใช้สำหรับยึดติดวัสดุชนิดต่างๆ อย่างเช่นไม้ เก้า ไขควง ไขควงปากแฉก ไขควงปากแบน ใช้ขันสกรูหรือคลายสกรู สิบ ประแจ ประแจใช้สำหรับขันหรือคลายน็อต สิบเอ็ด คีมปากจระเข้ คีมปากจระเข้ใช้สำหรับจับชิ้นงาน ดัด บิด หรืองอชิ้นงาน สิบสอง ตลับเมตร ตลับเมตร ใช้บอกระยะ กว้าง ยาว ความสูง ความหนาของวัสดุชิ้นงาน